ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ในช่วง การพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือกันนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ แปด ตุลาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ลักษณะอากาศทั่วไป บริเวณความกดอากาศสูงหรือหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง ส่งผลให้มีผลส่งผลให้มีลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีฝน ยังคงมีฝนฟ้าอากาศ ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งนะครับสำหรับทางภาคเหนือตอนบนนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ และจังหวัดลำพูน อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสอง ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับทางภาคเหนือตอนล่างนั้นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร และจังหวัดพิจิตร อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาดูแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้นะครับผม วันที่ เจ็ด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่าปริมาณฝนสูงสุดว่าได้ที่ สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ โดยภาพรวมส่วนใหญ่ภาคเหนือเมื่อวานก็ ก็มีฝนตกค่อนข้างน้อยนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันทั้ง สิบห้า จังหวัดของทางภาคเหนือกันครับผม วันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ หมอกสามฤดู กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดีประเพณีงาม ลือนาม ถิ่นบัวตองนะครับผม สำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันอังคารที่ แปด ตุลาคม คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ วันนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับ อังคารที่ แปด ตุลาคม โดยภาพรวมวันนี้มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่ลาว แม่สลวย อำเภอพาน ป่าแดด และเวียงป่าเป้านะครับ ส่วน ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ เช่น แม่ฟ้าหลวง แม่สาย แม่จัน เชียงแสน เชียงของ เวียงแก่น เวียงชัย อำเภอเทิง ดอยหลวง เวียงเชียงรุ้ง พญาเม็งราย และอำเภอขุนตาลนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ อังคารที่ แปด ตุลาคม โดยภาพรวมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดลำพูนกันครับ อังคารที่ แปด ตุลาคม โดยภาพรวมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ และจังหวัดลำพูนก็มี ก็คาดการณ์ว่าทุกอำเภอมีฝนตกเล็กน้อยครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปาง อังคารที่ แปด ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยนะครับ โดยอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอวังเหนือ อำเภอเมืองปาน อำเภอแจ้ห่ม อำเภอเมืองลำปาง ห้างฉัตร เกาะคา เสริมงาม แม่ทะ สบปราบ อำเภอเถิน และอำเภอแม่พริกครับผม ส่วนอำเภองาวและแม่เมาะนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดแพร่ครับ อังคารที่ แปด ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยในบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอลองกวาง เมืองแพร่ สูงเม่น อำเภอลอง เด่นชัย และวังชิ้นนะครับ ส่วนอำเภอหนองม่วงไข่ และอำเภอสองนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านครับ อังคารที่ แปด คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยในบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอภูเพียง อำเภอปัว บ่อเกลือสันติสุข แม่จริม เวียงสา นาน้อย นาหมื่นนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตก วันนี้ได้แก่ทุ่งช้างอำเภอสองแควอำเภอเชียงกลางท่าวังผาอำเภอเมืองน่านอำเภอบ้านหลวงนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดพะเยาครับผมอังคารที่ แปด ตุลาคมพะเยาวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง เล็กน้อยบางแห่งนะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเชียงคำอำเภอปงอำเภอแม่ใจและอำเภอเมืองพะเยานะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกของจังหวัดพะเยาวันนี้ ได้แก่อำเภอภูกำยาวดอกคำใต้อำเภอจุนและอำเภอเชียงม่วนนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตาม สภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดตากครับอังคารที่ แปด ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับสำหรับจังหวัดตาก อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภออุ้มผางนะครับผมส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นท่าท่าสองยางสามเงาแม่ละมาด อำเภอบ้านตากอำเภอเมืองตากแม่สอดวังเจ้าและพบพระนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ต่ำสุดคาดว่า ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมประจำวันอังคารที่ แปด ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอศรีเทพครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่หล่มสักเขาค้ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งอำเภอชนแดนอำเภอหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีนะครับส่วนอำเภอหล่มเก่าและน้ำหนาวนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุดที่ประมาณ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรครับผมอังคารที่ แปด ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่ปางศิลาทองอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอปาง ปางศิลาทองนะครับชานุวรลักษบุรีครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ของกำแพงเพชรวันนี้ได้แก่อำเภอพานกระต่ายโกสัมพีนครเมืองกำแพงเพชรคลองลานคลองขุง สายทองวัฒนาบึงสามัคคีนะครับส่วนอำเภอลานกระบือและทรายงามไซไซงามนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับผมวันนี้อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรครับผมเมืองสารวันอังคารที่ แปด ตุลาคมคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอสากเหล็กอำเภอเมืองพิจิตรโพประทับช้างวังไซพูนบึงนารางตะพานหินทับคอโพทะเลบางบุญนาคและดงเจริญนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกได้แก่อำเภอวชิระบารมีอำเภอสามงามนะครับ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เมืองลังสาดหวาน วันอังคารที่ แปด ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนองเลย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งนะครับผม โดยฝนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอท่าปลา น้ำปาด เมืองอุตรดิตถ์ ลับแล อำเภอตอน ทองแสนขัน และพิชัยนะครับ ส่วนอำเภอบ้านโคกและฟากท่านั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ วันนี้ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยครับผม อังคารที่ แปด ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่ศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม ศรีสำโรง บ้านด่านลานหอย เมืองสุโขทัย และอำเภอคีรีมาศนะครับ ส่วนอำเภอศรีนคร สวรรคโลกและกงไกรลาศนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกครับผม วันอังคารที่ แปด ตุลาคม พิษณุโลกวันนี้โดยภาพรวม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่บางระกำ อำเภอเมืองพิษณุโลก บางกระทุ่ม วังทอง และเนินมะปรางนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตก สำหรับพิษณุโลก ได้แก่อำเภอพรหมพิราม วัดโบสถ์ ชาตการ และอำเภอนครไทยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ โดยภาพรวมของทางภาคเหนือ ก็คล้ายๆกับเมื่อวานนี้ครับผม มีฝนเล็กน้อยนะครับ แต่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นลงนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือเพิ่มความระมัดระวัง รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ส่วนสภาวะน้ำท่วมนั้นก็เริ่มคลี่คลายนะครับผม โดยเฉพาะในตัวเมืองเชียงใหม่ แต่ก็จะเริ่มไปหนักอยู่แถวสารภี แถวลำพูน ลำปาง แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆครับผม จนถึงจังหวัดนครสวรรค์นั่นแหละครับ จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก นครสวรรค์ พิจิตร ในบริเวณนี้ซึ่งจะเป็นเรื่อง เป็นทุ่งที่จะรับน้ำนะครับ ในช่วงฤดูน้ำหลากอยู่แล้วนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังและติดตามข่าวสาร โดยเฉพาะทางกรมอุตุนิยมวิทยา และหน่วยงานราชการนะครับ โดยการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าฝนจะกลับเข้ามาตกอยู่ ในวันสองวันนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ก็จะอยู่ในลักษณะไม่ค่อยรุนแรงหรือไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือวันนี้กับผม ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม